ประสบการณ์ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับห้างสรรพสินค้าครับคงไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าห้างสรรพสินค้ากลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของบ้านเราไปแล้วมีทั้งห้างเก่าห้างใหม่ถูกสร้างขึ้นมาอยู่ตามหัวเมืองต่างๆเต็มไปหมดและมีเรื่องราวความน่ากลัวจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ได้ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวสยองขวัญเกี่ยวกับห้างสรรพสินค้าใครจะไปคิดนะครับว่าสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านกันอยู่ตลอดเวลาจะมีคนได้พบเจอเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้กันด้วยเรื่องในวันนี้เป็นประสบการณ์ของผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอคนนี้ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานเป็นแม่บ้านที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านชานเมืองฟังดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติใช่ไหมครับ เธอเองก็คิดแบบนั้นครับ จนมีอยู่วันหนึ่งที่เธอได้พบเจอกับเรื่องราวบางอย่างจนทำให้อยู่ไม่ได้และตัดสินใจลาออกในที่สุดผมอยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าเรื่องนี้สนุกและตื่นเต้นมากๆเลย แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับป้านงรักหรือว่าพี่แตน หญิงวัยกลางคนอายุห้าสิบสองปี เธอทำงานเป็นแม่บ้านมาเกือบแปดปีเต็มแล้วครับ ผ่านประสบการณ์การทำงานมามากมายหลากหลายสถานที่ เธอบอกว่าเธอไม่เคยพบเจออะไร แต่จนที่ทำงานล่าสุดนี่แหละครับที่ได้เกิดเรื่องบางอย่างมันทำให้พี่แตนตกใจหวาดกลัวจนไม่อยากจะกลับไปทำงานเป็นแม่บ้านอีกเลย พี่แตนได้เล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นในตอนที่พี่แตนได้ย้ายเข้าไปทำงานอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งใกล้บ้านของเธอครับ ห้างนี้เป็นห้างขนาดกลางที่ตั้งอยู่ชานเมือง มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการไม่มากมายสักเท่าไหร่ ซึ่งพี่แตนคิดว่างานนี้มันเป็นงานที่เหมาะสมกับเธอมากๆเพราะด้วยอายุที่มากขึ้นเธอรู้สึกเหนื่อยกับการเดินทางรวมถึงที่ต้องยืนทำงานตลอดเวลา ยิ่งห้างไหนที่มีลูกค้าเยอะแล้วด้วยพี่แตนเนี่ยต้องเหนื่อยเป็นสองเท่าเลยครับ ห้างนี้จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดณเวลานั้น ตอนที่เข้าไปเริ่มงานใหม่ๆพี่แตนได้รับมอบหมายให้ดูแลและทำความสะอาดอยู่ที่ชั้นสามกับชั้นสี่ครับ ซึ่งบริเวณแถวนั้นเป็นโซนของฟู้ดคอร์ทกับร้านเสื้อผ้าถึงแม้ว่าตรงนั้นจะเป็นพื้นที่ที่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการกันเยอะนะครับแต่งานมันก็ไม่ได้หนักหนามากมายสักเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีแม่บ้านทำงานอยู่ที่ชั้นนี้เป็นจำนวนมากครับ ต่างคนต่างรับผิดชอบพื้นที่ของตัวเอง มันก็เลยทำให้งานที่ออกมาเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี หนึ่งเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยครับ จนมีอยู่วันหนึ่งหัวหน้าคนใหม่ได้ทำการสลับเปลี่ยนเวรให้พี่แตนเนี่ยขึ้นไปดูแลห้องน้ำผู้หญิงที่ชั้นหกบ้าง ซึ่งโซนนั้นเป็นโซนที่ไม่ค่อยมีคนครับ ร้านค้าส่วนใหญ่ทยอยปิดตัวกันหมดแล้ว เหลือเพียงแค่สำนักงานกับพื้นที่เก็บของแค่เพียงบางจุดที่ยังใช้งานกันอยู่ ชั้นนี้เป็นชั้นที่เงียบมากๆเลยครับแทบไม่มีคนอยู่เลยก็ว่าได้ ห้องน้ำผู้หญิงตั้งอยู่ที่มุมด้านในสุดของชั้น มีประตูทางเข้าสีขาวมนๆรวมถึงสัญลักษณ์รูปผู้หญิงติดอยู่ที่ด้านหน้า เป็นห้องขนาดกลางที่มีห้องน้ำห้าห้องเรียงติดกันอยู่ด้านใน ห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับส่วนทางด้านขวาฝั่งตรงข้ามนั้นจะเป็นกระจกเงาบานใหญ่ที่มีอ่างล้างมือตั้งอยู่ด้านล่าง ด้วยความที่ชั้นนี้ไม่ค่อยมีคนเข้ามาใช้บริการทำให้ในทุกครั้งที่พี่แตนขึ้นไปทำความสะอาดนั้นเธอจึงไม่เคยพบเจอใครเลยครับ ไม่มีเสียงคนไม่มีเสียงการใช้ห้องน้ำ มีเพียงเสียงรองเท้าที่ดังก้องอยู่ในทางเดินเงียบๆเพียงลำพัง พี่แตนเนี่ยเคยขึ้นมาทำความสะอาดห้องน้ำห้องนี้แล้วสองครั้งด้วยกันนะครับ ทั้งสองครั้งเนี่ยขึ้นมาทำในช่วงเวลาตอนบ่าย ในทุกครั้งเนี่ยเธอมักจะได้เห็นว่าห้องน้ำห้องที่สามหรือว่าห้องที่อยู่ตรงกลางนั้นมันมักจะปิดอยู่เสมอครับถูกล็อกไว้อยู่โดยตลอดซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ ด้วยความที่ห้องน้ำห้องนี้ไม่ได้มีคนเข้ามาใช้งานมันบ่อยมากนัก ก็เลยอาจจะทำให้มีบางห้องที่ชำรุดเสียหาย มีความเป็นไปได้ที่ทางช่างของอาคารอาจจะปิดล็อกเอาไว้ไม่เปิดให้ใช้งาน พี่แตนก็ไม่ได้คิดอะไรครับเธอก็ข้ามไปทำห้องอื่นๆหลังจากนั้นก็กลับออกไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นพี่แตนจำได้ดีเลยว่าเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นที่โรงอาหารชั้นล่าง ทางหัวหน้าได้เรียกตัวแม่บ้านทุกคนให้ลงไปรวมตัวกันเพื่อทำความสะอาด กว่าจะทำอะไรเสร็จหมดทุกอย่างเวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่ช่วงตอนเย็น มันทำให้พี่แตนต้องปรับเปลี่ยนเวลาขึ้นไปทำความสะอาดที่ห้องน้ำชั้นหกในช่วงตอนเย็นแทนครับ เป็นช่วงเวลาที่ห้างเนี่ยใกล้จะปิดตัวแล้ว พนักงานหลายๆคนเดินทางกลับบ้าน มันก็เลยยิ่งทำให้ชั้นนี้ดูเงียบและดูวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ท้องฟ้าด้านนอกก็มืดลงเรื่อยๆ พี่แตนไม่รอช้าครับรีบลากรถเข็นตรงไปยังห้องน้ำในทันที ตั้งใจจะรีบทำให้เสร็จเร็วที่สุดแล้วจะได้กลับบ้าน หลังจากที่เปิดประตูเข้าไปกลิ่นอับชื้นบางๆก็ลอยปะทะหน้าในทันทีครับ เธอทำการเปิดไฟ หลอดนีออนในห้องค่อยๆสว่างขึ้นมาทีละดวงบางดวงก็กระพริบติดๆดับๆจนทำให้บรรยากาศราวกับหนังสยองขวัญไม่มีผิด พี่แตนไม่ได้คิดอะไรครับเธอเริ่มต้นถูพื้นเปลี่ยนถุงขยะเก็บทิชชู่ตามจุดต่างๆ ซึ่งในตอนนั้นสายตาก็ได้เห็นนะครับว่าห้องน้ำห้องที่สามมันยังคงปิดล็อกอยู่เหมือนเดิม ซึ่งด้วยความอยากรู้นะครับในจังหวะที่เธอเดินเข้าไปใกล้ๆพี่แตนก็ได้ใช้มือเนี่ยลองบิดลูกบิดดู ซึ่งพบว่าประตูมันก็ยังล็อกนะครับ เธอได้แต่นึกอยู่ในใจว่าสงสัยห้องน้ำห้องนี้เนี่ยยังเสียอยู่ยังใช้การไม่ได้แหละแต่ทำไมช่างถึงไม่มาซ่อมสักที คิดอยู่ในใจแค่เพียงนิดเดียวเท่านั้นครับหลังจากนั้นก็กลับไปก้มหน้าก้มตาทำความสะอาดเหมือนเดิม สองครั้งก่อนหน้านี้ที่ได้มาทำความสะอาดทุกอย่างก็ดูเป็นปกตินะครับ ในครั้งที่สามครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน การทำความสะอาดก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียว ติดอยู่เพียงแค่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเงียบสงัดเลยครับ เงียบมากๆจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นเลย รู้สึกเย็นวูบที่คออยู่บ่อยๆทั้งๆที่มันไม่มีลม เมื่อรู้สึกแปลกๆมันก็ทำให้พี่แตนเร่งมือให้เร็วขึ้นครับ ตั้งใจรีบทำความสะอาด แต่เมื่อรู้สึกแล้วมันก็อดไม่ได้ที่จะคิดละครับ พี่แตนเริ่มหวาดระแวงรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องน้ำบรรยากาศทุกอย่างมันเงียบมากๆได้ยินแม้แต่เสียงน้ำหยดลงจากก๊อกเลยทีเดียว พี่แตนมองไปรอบๆตัวแต่เหมือนในใจมันก็ยังคงติดค้างอยู่ที่ห้องที่สามครับ เธอยืนจ้องมองมันอยู่แบบนั้นนานพอสมควร แล้วก็เริ่มตั้งคำถามว่าที่ด้านในมันมีอะไรกันแน่ ไม่รู้ว่าตอนนั้นเธอเองคิดอะไรอยู่เหมือนกันนะครับ พี่แตนก้าวเท้าเดินเข้าไปใกล้มากขึ้นใช้หูไปยื่นแนบกับประตูแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร หลังจากนั้นเธอจึงค่อยๆก้มตัวลงมองช่องที่ใต้ประตู ไม่ได้ตั้งใจจะสอรู้นะครับแต่เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงดูดอย่างบอกไม่ถูก และในตอนนั้นเองสายตาก็ได้พบกับอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอต้องขนลุกไปทั้งตัว เธอเห็นเท้าของผู้หญิงคู่หนึ่งสวมรองเท้าคัชชูสีดำ กำลังวางนิ่งอยู่กับพื้นลักษณะคล้ายกับคนกำลังนั่งใช้ห้องน้ำอยู่ครับเมื่อเห็นแบบนั้นพี่แตนก็ถึงกับสะดุ้ง รีบเด้งตัวขึ้นมายืน เธอบอกว่าเธอตกใจครับเพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้เห็นอะไรแบบนั้น ความรู้สึกกลัวเริ่มแทรกซึมเข้ามา ได้แต่นึกลังเลอยู่ในใจว่าควรจะเอายังไงต่อดี คิดว่าควรจะเคาะดีไหม เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงที่อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ทำไมเธอถึงนั่งเงียบๆแบบนั้น แต่ด้วยความที่กลัวจะเสียมารยาทนะครับ พี่แตนจึงตัดสินใจที่จะพูดถามออกไปเสียงดังว่า ขอโทษนะคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทุกอย่างเงียบครับ ไม่มีเสียงตอบใดๆกลับมา สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้พี่แตนเริ่มที่จะคิดแล้วครับ ว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้อย่างแน่นอน เธอจึงตัดสินใจที่จะก้มตัวลงไปดูที่ใต้ประตูอีกครั้ง ดูให้แน่ใจครับว่าอย่างน้อยถ้าเกิดอะไรขึ้น ก็จะได้ช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที พี่แตนก็ก้มตัวลงไปครับ และได้พบกับเท้าของผู้หญิงคู่เดิม ที่สวมใส่รองเท้าคัชชูสีดำ เท้าคู่นั้นยังคงวางนิ่งอยู่กับพื้น ไม่ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว พี่แตนจึงพยายามสอดส่ายสายตามองไปรอบๆ มองหาอะไรก็ได้ที่อาจจะเป็นข้อสังเกตครับ แต่ในตอนนั้นเองครับ พี่แตนก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะอยู่ดีๆ ก็มีใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งโผล่ลงมาจากช่องว่างที่ใต้ประตู ห้อยหัวลงมา ผมยาวปรกหน้า ดวงตากลมโต ถลนจ้องมองมาที่พี่แตนด้วยสายตาที่น่ากลัว ปากเธอแห้งขาวซีด มาพร้อมกับรอยยิ้มสยองขวัญ แบบที่พี่แตนไม่เคยเห็นมันมาก่อนในชีวิต พี่แตนบอกว่าเธอตกใจอย่างสุดขีดเลยครับ ร้องกรีดออกมาเสียงดังลั่นห้องน้ำ เธอถอยหลังอย่างรวดเร็ว จนทำให้เสียหลักและก็ล้มลงไปนั่งกองอยู่บนพื้น น้ำจากถังทำความสะอาดล้ม หกเลอะเทอะทำให้ตัวเธอเปียกไปหมดเลยครับ พี่แตนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ได้แต่จ้องมองไปที่ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น ที่ในตอนนี้วางกองอยู่บนพื้น พี่แตนตกใจและไม่แน่ใจครับ ว่าสิ่งที่เห็นอยู่ในตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ แต่เธอเองยังไม่ทันได้ตั้งสติ อยู่ดีๆ เสียงกลอนประตูก็ดังขึ้นมาเบาๆ แกลก แอด ประตูห้องน้ำค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆ พี่แตนได้แต่นั่งตัวแข็ง มองบานประตูที่อยู่ตรงหน้า เปิดออก ทีละนิด ทีละนิด จนในที่สุดมันก็เปิดกว้างจนสุด ภาพที่เห็นคือภายในห้องน้ำว่างเปล่าครับ ไม่มีใครเลย ไม่มีเท้า ไม่มีคน ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นก็หายไปด้วยเช่นเดียวกัน มีเพียงแค่พื้นเปียกชื้นและกลิ่นอับที่อยู่ด้านใน พี่แตนนั่งนิ่งอยู่แบบนั้นนานสองนานครับ พยายามตั้งสติ จนเมื่อรู้สึกตัวเธอเองก็รีบลุกขึ้นและวิ่งหนีออกมาจากห้องน้ำในทันทีโดยที่ไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย ซึ่งในจังหวะที่วิ่งหนีออกมานั้นเธอเองก็ได้ยินเสียงคนกดชักโครกดังแว่วตามหลังมาอีกด้วยนะครับ สิ่งที่ได้พบเจอมันทำให้พี่แตนถึงกับล้มป่วยและขาดงานไปถึงสองวันเต็มๆซึ่งหลังจากวันนั้นพี่แตนก็ไม่เคยเหยียบเข้าไปในห้องน้ำห้องนั้นอีกเลยนะครับ แม้ว่าทางหัวหน้าจะบอกให้เธอขึ้นไปทำความสะอาดตามปกติ แต่เธอเองก็มักจะหาข้อหลีกเลี่ยงอยู่เสมอ บางครั้งก็บอกว่าปวดหลังหรือถ้าปฏิเสธไม่ได้จริงๆพี่แตนก็จะแค่ขึ้นไปดูแล้วก็รีบกลับลงมาโดยที่ไม่เคยเปิดเข้าไปเลยครับ เธอบอกว่าแม้กระทั่งตอนที่เข้าไปในห้องน้ำห้องอื่นไม่ว่าที่ชั้นไหน เธอก็ยังคงรู้สึกหวาดระแวงในทุกครั้งที่เข้าไป กลัวเสียงเปิดประตูกลัวเสียงน้ำไหล พี่แตนไม่กล้าก้มมองลงใต้ประตูห้องน้ำอีกเลยนะครับ เพราะกลัวว่าเธอเนี่ยจะได้พบเจอกับเท้าคู่นั้นอีกเหมือนว่าความกลัวมันฝังอยู่ในใจไปแล้วครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พบเจอเหตุการณ์แปลกๆอีกแต่พี่แตนก็รู้ดีครับว่าตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สุขภาพจิตของเธอเริ่มที่จะแย่ลงทีละนิดจนทำให้เธอเริ่มคิดว่าบางทีเธอควรจะลาออกครับ แต่ก่อนที่จะตัดสินใจลาออกจากงานนั้นพี่แตนก็อยากจะรู้ให้ได้ ว่าห้องน้ำผู้หญิงที่ชั้นหกนั้นมันเคยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอได้ไปถามกับแม่บ้านรุ่นพี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่ผ่องครับ พี่ผ่องเองเนี่ยทำงานอยู่ที่ห้างแห่งนี้มันนานมากกว่าสิบปีแล้ว หลังจากที่ได้ฟังคำถามมันก็ทำให้พี่ผ่องเงียบไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะพยักหน้าเบาๆและเริ่มต้นเล่าเรื่องบางอย่างให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อนมีพนักงานผู้หญิงคนหนึ่งทำงานอยู่ที่แผนกของตกแต่งบ้าน ซึ่งในวันนั้นเธอได้ลืมของไว้ที่ห้องน้ำชั้นหก ตอนนั้นห้องน้ำโซนนี้ก็เริ่มที่จะร้างแล้วเหมือนกัน ผู้หญิงคนนั้นขึ้นไปเพียงคนเดียวแล้วเธอก็ไม่เคยกลับลงมาอีกเลย ร่างของเธอถูกพบในห้องน้ำห้องกลาง สภาพถูกทำร้ายอย่างรุนแรง ซึ่งข่าวนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ในหมู่พนักงานเลยครับ แต่ว่าทางห้างเองก็พยายามปกปิดข่าว นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังคงจับตัวคนร้ายไม่ได้หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นห้องน้ำห้องกลางก็ถูกปิดล็อกเอาไว้ไม่ให้ใครเข้าไปใช้อีกเลยครับ แต่ที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นคือมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเสียงกดน้ำที่ดังขึ้นมาเอง เสียงร้องไห้ของผู้หญิงที่ดังลอดมาจากห้องกลาง หรือแม้แต่ดวงวิญญาณของเธอที่มักจะโผล่มาให้เห็นอยู่เป็นประจำ เรียกได้ว่าพนักงานทุกคนต่างรู้กันดีครับว่าห้องน้ำห้องนั้นมันน่ากลัวขนาดไหน แต่ด้วยความที่ตรงนั้นมีห้องน้ำแค่เพียงจุดเดียวมันจึงมีความจำเป็นต้องเปิดให้พนักงานเข้าไปใช้ตามปกติ แม่บ้านที่มีโอกาสได้เข้าไปทำความสะอาดต่างก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์แปลกๆด้วยเช่นเดียวกันครับ จนทำให้พวกเขาอยู่ไม่ได้และลาออกไปกันจนหมด คำตอบที่ได้รับจากพี่ผ่องมันทำให้พี่แตนขนลุกไปมากกว่าเดิม ภาพของผู้หญิงคนนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในความทรงจำอย่างชัดเจน เมื่อฟังจบพี่แตนก็ไม่ได้พูดอะไรครับ เธอแค่เพียงพยักหน้าเบาๆกลับไปเก็บของที่ล็อกเกอร์ยื่นใบลาออกพาตัวเองออกมาจากที่นั่นและไม่เคยหวนกลับไปที่ห้างแห่งนั้นอีกเลย และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวเรื่องนี้จากพี่แตนมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าตัวผมเองนั้นระหว่างที่รับฟังเรื่องนี้รวมถึงตลอดเวลาที่ถ่ายทอดให้ฟังนะครับ ยังคงมีความขนลุกอยู่ตลอดเวลาทั้งที่ฟังแล้วก็อ่านเรื่องนี้มาหลายรอบแล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ฟังทีไรนึกภาพตามก็ยังคงทำให้รู้สึกขนลุกได้ตลอดเวลาถือว่าพี่แตนโดนเข้าจังๆเลยละครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างน่ากลัวหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ